夜朝までずっとそばにいて合図をしたって言わないの。全然気づかずもう方法はない。
นี่มันร้องไห้หรือมันเป็นอะไรวะ อะจึ๊บอ้าวโยมร้องไห้ทำไมเนี่ยอ๋อกำลังหาร้านเติม Robux อยู่สินนะ งั้นหลวงเจ้ขอแนะนำ DiceBux เว็บเติม Robux สุดคุ้ม rate สูงถึง 4.5 จะเติมแบบกลุ่มหรือแบบ ID Pass ก็ได้ เรามีบริการหมด มีแบบสุ่มของรางวัลด้วย รออะไรอยู่ล่ะ รีบไปเติมเลยที่ DiceBux ลิงก์อยู่ด้านล่างนะเว้ย เอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนกางเกงทุกท่านกันด้วยนะฮะ อยู่ผมไซตามะเออไม่ใช่ อยู่ผมเซนครับผมนะฮะ เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า saitama simulator นะฮะ ตอนนี้มีอัปเดต GUI บวก Esper Ability ก็ map นี้นะครับผมเห็นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ผมเห็นมานานแล้วนะครับ ตอนนั้นเนี่ย dislike เกมนี้ค่อนข้างจะเยอะมากๆ แต่ตอนนี้เหมือนจะขยับขึ้นมาแล้วนะ ดูดีขึ้นนะฮะ ก็เลยอยากลองเล่นสักหน่อยนะครับว่าตัว map มันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาอ่านกันหน่อยแล้วกัน ไม่ชอบบอร์ดเกมของฉัน ดังนั้นจึงลองเล่นก่อนที่คุณจะคลิกปิดหน้า อ๋อ นะครับ ก็อย่างว่าสมัยก่อนเกมเขาแบบ dislike เยอะเนาะ เขาก็เลยไม่ค่อยชอบกัน เดี๋ยวผมจะลองให้ดูแล้วกันว่าเกมเป็นยังไง อัปเดตนะครับ ปัจจุบันเป็นความสามารถ Esper อัปเดต UI ตอนนี้หุ่นทั้งหมดใช้พลังมากบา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 มีพลังสูงสุด 5,000 ล้านครั้ง What the fuck นี่มันเป็นเกมอะไรวะเนี่ย เกม simulator เดี๋ยวมาดูที่ game pass กันบ้างฮะ game pass ถือได้ว่ามีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ เยอะมากๆ เฮ้ย what the heck หลวงเจวะเนี่ย โอ้โหเกมนี้มันเกมคนไทยปะวะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่อง game pass ขอเข้าไปเล่นกันก่อนว่าตัวเกมมันน่าเล่นขนาดไหนนะฮะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ Let's go big motherfucker สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอ้าวใครตายอ้าวที่เสียงเหมือนใครตาย ก็สวัสดีเหล่าผู้ที่อยากจะเป็นไซตามะทุกท่านเลยนะฮะ อยู่กับหลวงเจ้เอง ช่อง MAOKUMA Channel นะครับ เราอยู่กันใน Roblox นะครับ saitama simulator จำลองการเป็นไซตามะนะครับ วันนี้หลวงเจ้นะครับ รู้สึกอยากจะเป็นไซตามะเฮ้ยทำไมมือกูเป็นอย่างนั้นนะฮะหลวงเจ้นะครับ เปิดมามีแต่คนกำลังแบบนั่งยองนั่งยองนั่งยองไม่รู้เขาเป็นอะไรกันฮะสงสัยจะปวดตูดนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเกิดอะไรขึ้น ก่อนจะเริ่มกันนะฮะ ขอบคุณ fan art กันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะส่ง fan art มาส่งได้ที่ Discord MAOKUMA กันเลยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นแบบนี้กัน เปิดมานะครับ map ก็ ไม่ค่อยมีอะ what มันตัวอะไรวะน่ะ นี่มันไอ้เจ้าปูในไซตามะตอนแรก ๆ เลยนี่ ที่ไซตามะมันไปเจอนะฮะ ขอดูหน่อย โอ้โหแล้วมายืนตรงยืนเต้นอะไรตรงนี้ โอ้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  map นี้นะฮะ ถ้าให้ดูนะครับ ก็น่าจะเป็นแบบจำลองการฝึกออกกำลังกาย เพราะว่าไซตามะมันออกกำลังกายวิดพื้น100 ครั้งวิ่ง 10 กิโล squat 100 ครั้งอะไรแบบเนี้ยผมจำไม่ได้ว่ามันอะไรยังไงนะครับแต่ว่ามันจะมีแบบวิธีการออกกำลังกายเหมือนไซตามะอยู่นะครับเคยไปดูใน YouTube อยู่นะครับตรงนี้นะฮะจะมีเรื่องของการ rebirth เขาบอกว่าคุณจะ rebirth ได้ก็ต่อเมื่อคุณมีพลัง 500B power เหรอโอเคแล้วก็มี auto rebirth ด้วยมาที่หน้าเมนูกันก่อนครับผมหน้าเมนูเริ่มที่หน้า stat ครับผม stat ก็สามารถอัพ power อัพ speed แล้วก็มีการ rebirth ได้ตรงนี้ก็เป็น setting ครับสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นฮีโร่หรือว่า villain นะครับแล้วก็พลังฮะนี่คือพลังที่อัปเดตมาในตอนนี้นะครับว่ามีพลังอะไรกันบ้างนะฮะการที่เราจะบินได้เราต้องแบบ rebirth 250 วัต <laughs> ใช่เหรอในการ rebirth แต่ละครั้งมัน rebirth กันโอ้มีคน rebirth 37 กับ rebirth 178 มัน rebirth กันโหดขนาดนั้นเลยเหรอวะอย่างแรกฮะกดมันจะมีหน้าของ stamina แล้วก็มี combat นะครับ combat ผมว่าน่าจะให้ไปต่อยกับไอ้พวกนี้นะหุ่นไม้แล้วก็2นี้ได้ <laughs> ว้า โอ้ยแม่หลวงเจมึงอยู่กับปลาอย่างกับแมวน้ำอ่ะนะฮะเป็นการวิดพื้นนะนี่ครับผมนี่จะเป็นครั้งแรกที่ทุกคนจะได้เห็นหลวงเจวิดพื้นนะฮะมาสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆเลยกูอันที่3นี่นั่งยองนะฮะถ้าปวดขี้นะครับเป็นการนั่งสมาธินะฮะนั่งโง่ๆนะครับแค่นั้นเองอย่างแรกผมคิดว่าเราต้องมาจัด combat กับพวกนี้ก่อนนะฮะอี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 มันมีค่าอะไรกูดูบ้างวะเนี่ยนะครับเดี๋ยวขอดูหน้า stat ก่อนทำไมค่า power ผมไม่เห็นขึ้นเลยวะอ๋อเราต้องวิดพื้นฮะถึงค่า power จะขึ้นนะครับแล้วคุณจะต่อยพวกนี้ทำไมวะโอเคทุกคนตอนนี้ผมฝึกมา107 184แล้วนะครับเอาสัก200แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวลองไปต่อยมันดูนะเผื่อต่อยเข้าโอเคเรียบร้อยนะฮะมาลองต่อยดูดิเผื่อต่อยเข้าแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหเหมือนเดิมเลย <laughs> เหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยหรือว่ามันยังไม่ใช่ตัวนี้วะหรือมันต้องตัวฝั่งนู้นเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะฮะเพราะว่าค่าพลังมันก็ไม่เหมือนกันมันบอกว่าต้องการค่าพลัง150 power นะครับในการต่อยมันนะฮะต่อยแล้วมันได้อะไรอะ <laughs> ต่อยแล้วได้อะไรอ๋อนั่นไงเลือดมันลดแล้วโอ้โห ถ้ามึงจะลดแค่นิดเดียวนะ โอ้เจริญเจริญนอนะครับเดี๋ยวผมมาดูกันดีกว่าว่าถ้าเราตบมันพังหนึ่งอันเนี่ยมันจะได้อะไรวะอยากรู้เหมือนกันนะฮะ อยากรู้ว่าตบตายหนึ่งตัวมันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะกูจะกลายเป็นไซตามะเลยหรือเปล่าโอ้โหเลยลดอย่างน้อยนะฮะกูไม่ได้ใช้ auto click ด้วยนะทุกคนใช้มือล้วนๆนะครับตอนนี้กูกำลังกดอย่างเมามันนะทุกคนถ้าได้ยินเสียงก็น่าจะรู้นะครับกูกดอย่างเมามันมากๆเกมนี้มันเกม AFK โดยแท้จริงนะครับโอเคครับทุกคนครับหลังจากที่ผ่านไป300 ปีนะครับตอนนี้ผมกำลังจะตบมันตายแล้วทุกคนกูจะตบมันตายแล้วมาดูกันกูจะได้อะไรโอ้โห ตายแล้วได้อะไรอะ น่าจะได้ค่า power วะนะฮะเมื่อกี้ค่า power มันขึ้นนะครับเป็น300เราสามารถกดบวกค่า power ได้ด้วยวะก็ค่า power 1,000 เนี่ยนะครับต้องใช้50 Robux นะครับโอเคได้อยู่นะฮะ <laughs> โอเคนะครับเอาเป็นว่าเราซื้อ game pass เลยดีกว่านะครับอย่าพูดพร่ำทำเพลงนะฮะกูเพลียกันแบบนี้แล้วมากๆแล้วตอนนี้นะฮะตอนนี้ game pass เขาลดราคากันอยู่ด้วยเนี่ยฮะคูณ2 power ขายอยู่ที่เท่าไหร่มาดูเซเฮ้ย250 Robux เฮ้ยถูกได้อยู่ได้อยู่ต่อไปนี่อะไรอ่ะน่าจะเป็น weight ปะ weight training วิ440คูณ2ครับผมคูณ2อันนี้คูณ2 double stamina stamina ผมมันจะเป็นขนาดนั้นเลยเหรอวะยังนะผมว่ายังนะครับคูณ2นั่งสมาธินะพระสงฆ์กำลังนั่งสมาธิอยู่ด้วยโคตรเท่แต่กูไม่ซื้อนะครับเพราะว่าดูไปดูมามันยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะทุกคนนะ โอเคเอาแค่นี้ก่อนเมื่อกี้เราซื้อ weight training มาใช่ไหมนี่ <laughs> ว้าว กูได้ weight training มาด้วยเฮ้ยมันจะเพิ่มค่า power ให้เราว่ะทุกคนว้าวนะฮะได้ค่า power เยอะเลยแล้วมันยกได้ตลอดเลยเหรอโคตรเจ๋งนะฮะแบบนี้กูก็ไปต่อยกับคนอื่นได้เลยดิไม่เป็นไรหรอกอุ้ยตอนนี้ 1,000 แล้วทุกคนเฮ้ยโกงอยู่นะแล้วไอ้ค่าตรงนี้มันคืออะไรอะค่าความเหนื่อยแล้วหรือเปล่าวะไอ้ตรงกลางอะ แต่ว่า stamina กูไม่ลดเลยนะ <gasps> ยังเพลียกับแบบนี้อยู่เลยเฮ้ยเดี๋ยวเราลองสัก 2,000 ดูนะพอครบ 2,000 เดี๋ยวเราลองไปต่อย dummy อีกรอบนึงดูว่าโอเค 2,000 แล้ว 2,000 แล้วฮะแข็งแกร่งขึ้นแล้วเว้ยหวดหวดหวดเอ้ยเร็วขึ้นนะทุกคนเร็วขึ้นโอเคเร็วขึ้นแล้วเร็วขึ้นแล้ว นะฮะแต่ก็ค่า stamina เริ่มจะลดเร็วขึ้นแล้วนะครับแม่เรามีคูณ2ไงนะครับแม่โคตรเจ๋งกูถามจริงเกมมีแค่นี้จริงเหรอ <laughs> เกมมึงคือทำได้แค่นี้เหรอแล้วมันมีการต่อยกันปะผมว่าน่าจะมีนะต่อย dummy ตาย1ตัวนะครับผมจะได้300นะเพราะว่ากูมีคูณ2กูต่อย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 ไม่ได้นะตรงนี้ safe zone ลืมไปผมต้องการที่แบบจะวิ่งเร็วๆมันทำไงนะฮะมันมีวิธีปะ อ๋อนี่ไงนะฮะนั่งขี้นี่เองถ้านั่งขี้เนี่ยจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น อ๋ออย่างเท่มีอะไรที่แบบให้เราวิ่งเร็วกว่านี้ไหม เฮ้ยเสียงอะไรวะ อุ้ยมีคนใช้พลังน้ำแข็งด้วยว่ะทุกคน เฮ้ยมันเท่จัดเลยว่ะและการที่ผมจะ rebirth หนึ่งรอบเนี่ยกูว่าน่าต้องใช้เวลาหลายวันอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> rebirth หนึ่งรอบมันแบบนะฮะแล้วมึงดูอันดับหนึ่งของกูยัง 247B แต่ rebirth ไป38รอบแล้วทำไมเจ้าโหดอย่างเงี้ยนะฮะอู้ดูมันต่อยทีเดียวแตกเลยอะนั่นมันหล่อเท่งเลยตัวเนี้ยเฮ้ยตัวนี้มี dummy แบบใหม่ด้วยว่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันคือ dummy อะไรนะแล้วกูจะต่อยมันตายชาติไหนวะเนี่ย 200,000K เดี๋ยวเราพาไปดูตรงอื่นกันบ้างดีกว่าตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะมีแค่ dummy เอ้ยตรงนี้มี dummy 20,000อ๋อมันจะไต่ระดับมาเรื่อยๆนั่นเองตามที่มันเรียงเอาไว้อะแค่นั้นแหละ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงอื่นกันบ้างนะครับถึงจะอาจจะวิ่งช้าหน่อยก็เถอะการวิ่งก็น่าจะสัก 1,000 นะผมว่าน่าจะเริ่มวิ่งเร็วแล้วแต่ตอนนี้มันกระจอกมากๆเลยหลวงเจ้ทำไมมึงกากอย่างนี้วะอุ้ยตรงนี้จะเป็นแบบแผนที่ใหม่นะฮะ มันไม่เห็นมีความเป็นไซตามะตรงไหนเลยหรือว่ามันเอา concept เรื่องของการออกกำลังกายเฮ้ย มีคนเดินมาวะมันจะตบกูบอกว่าทุกคนมึงคิดว่าไงวะมันจะตบหลวงเจ้วะเอาแล้วนะฮะอุ้ย <laughs> ไม่เหลือ บูลลี่ บูลลี่มี่มัน fucker มึงบูลลี่หลวงเจ้ได้ไงฮะโอเคโอเคนะฮะมันซื้อไอ้นี่ได้นี่หว่านะครับค่า power ไง เราลองซื้อค่า power ดูดิ 1,000 ไอเดี๋ยวนะเราสามารถซื้อค่า speed ได้ด้วยนะฮะแล้วก็สามารถซื้อค่า rebirth ได้เหรอใช่เหรอไหนลองซื้อค่า speed ดิอยากรู้ว่าซื้อหนึ่งรอบแล้วมันจะ วิ่งเร็วขึ้นเปล่าวะฮะ ไม่เห็นวิ่งเร็วขึ้นเลย <laughs> นะฮะโอเคโอ้ยโหแม่งวิ่งแซงโอ้ยมึง <laughs> บังอาจแซงหลวงเจ้ได้ไงโว้ กูไม่ค่อยจะชอบเบคอนเท่าไหร่นะฮะโอเคฮะตรงนี้จะมีเรื่องของ dummy ไอ้นี่ฮะเขาเรียก dummy อะไรอะ dummy ซาตานนะ dummy demon นะอันนี้มาจาก RO บล็อกวันอีกแล้วนะทุกคลิปเดี๋ยวกูต้องพูดคำนี้นะ help me มึงจะ help me อะไรฮะว่ากูไม่ต้อง help me กูนี่แหละจะ help me นะฮะไอ้ตรงนี้เป็นส่วนของการฟาร์มที่แบบโหดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ฮะน่าจะเป็นที่สุดท้ายที่จะฟาร์มกันกูเจอไซตามะตัวจริงแล้วทุกคนเขากำลังฟาร์มอย่างเมามันเขาทำอะไรกันอยู่อ่ะโอ้เขากำลังต่อย dummy อย่างเมามันโอ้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 ยเฮ้ยมันต่อยกูเฮ้ยมึงเอาเหรอมึงจะเอาเหรอมาดิมาดิเหมือนกูกลัวนะจริงๆกูก็กลัวนั่นแหละโอ้นี่ฮะไซตามะตัวจริง แต่ว่าหน้าตาไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ นะเขากำลังฟาร์มอย่างบ้าคลั่งนะทุกคนนะเขาชื่ออะไรนะโอ้ยเขาอยู่อันดับ2เลยนะเขามีพลังถึง 22.5 billion กูมันลองต่อไปตัวนี้หน่อยดินะทำห้าวทำเป็นเท่นะต่อยโอ้ย1 billion เลย ปวดอะ <laughs> ไซตามะ add กูมาทำไมเนี่ยแล้วกูก็โดนสะกิดทีเดียวตายแล้วก็เจอคนกำลังใช้ท่านั่งยองยองขี้อีกแล้วยองขี้กูต้องยองขี้กับเขาด้วยนะยองขี้ <laughs> โอเคนะฮะหลังจากที่ผมดูแบบนี้นะครับเอาจริงไม่มีอะไรเลยนะแบบมันแบบเป็นแนวแบบ ต่อย dummy ฟาร์มค่าพลังนะฮะไปเรื่อยๆก็จริงๆก็ไม่ค่อยมีอะไรมากสำหรับแบบนี้นะ PVP กับคนอื่นก็ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะกูกากเดี๋ยวมันลองไอ้ตัวนี้ดิมันทำเป็นเท่มันปรับแล้ว ทำเป็นเท่อะ ต่อยไม่ตายด้วย เอ๊ะโอ้ย <laughs> หัวกูหลุดเลยต่อยหลวงเจ้หัวหลุดเลย โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันอีกทีเกมอื่นเกมนี้กูเพลียมากนะไม่ต้องมาเล่นเลยครับ อย่าเล่นเลยนะฮะ <laughs> กูไม่รู้ว่าเล่นไปทำไมเหมือนกัน